อ่าข้างหน้าครับถนนสายเอเชียครับไปกินไรไม่ทราบครับนี่ครับดูครับควันดำปีเลยครับ เนี่ยจะวิ่งไปได้ครับ ดูครับขึ้นดำปีเลยครับ โอ้ แถวแถวหน้าหมอมครับ แถวแถวหน้าหมอมครับ ฟันฟันดำปีเลยครับ โอเคครับผมตรงนี้บริเวณ บ้านนาหม่อมนะครับ โอเคครับฟันดำไปทั่วเมืองนาหม่อมเลยครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยครับ ดูครับดูครับโอ้ข้างในครับ คำฟันดำปีเลยครับ นี่ครับนี่ครับตรงเข้าไป โอ้เป็นอะไรครับเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับเดี๋ยวไปดูหน่อยครับ นี่ครับนี่ครับ กล้วยกินอะไรไม่ทราบครับอืม กล้วยกินอะไรไม่ทราบครับ เดี๋ยวลองลองสำรวจดูก่อนครับ เออ อืม ไม่รู้กล้วยกินอะไรหรือเปล่า นี่ครับที่ผมเอาครับหมู่สิหมู่สามครับ หมู่